ยังกินอยู่บ่
กูไม่รู้ว่ามึงจะกลับลืม กูสั่งไอ้โป๊ไปแล้ว
ทำอะไรครับคุยทำอะไรเหี้ยทำอะไรก็ได้โตเลยคุย
ไอ้สัตว์เอ้ยเหี้ยใครวะแม่เย็ดเอ้ย
เท่าไหร่ เอ้ยทำนี่ละ
เอาปะ
เอาปะสี่กันคักคักสี่มันคักคัก ตื่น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 
ไปไหน
ไปไหนไปเนี่ยไอ้เหี้ย
ไปทำอะไร
ไปทำงานไอ้เหี้ยกูจะเดินโอโต้กูจัด
เอาไหม
เหี้ยเอาไหมมึงเอาไอ้เหี้ยทั้งเย็ด
แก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 
แกแกกูแกแก
แม่จะไปปั๊มบัตรแล้วใส่รองเท้า
แก้ว
ขาวแล้วดื้อด้วย
จิ้มดิ
มันคิดเต็มเป๋า
สองแสน
แสนสามแสน
หยิบมาให้หมด